คลิปนี้นะครับ ช่อง Banpong station ไททันแอดแวร์ จะพามารีวิวทางข้ามชานชาลานะครับ ชานชาลาสูงสำหรับเส้นทางสายเหนือนะครับ ซึ่งรูปแบบนี้ผมค่อนข้างชอบมากทีเดียว และมองว่าควรจะเอารูปแบบนี้นะครับ ไปใช้กับ เส้นทางสายอื่น แล้วกำหนดให้เป็นมาตรฐานไปเลยครับ นี่ก็คือชานชาลาสูงของสถานีชุมทางบ้านกลับครับ ซึ่งสายเหนือนะครับก็ดีไซน์ ทางข้ามชานชาลาให้อยู่ตรงกลางเลยครับ ตรงกลางเข้าสู่สถานีง่าย ๆ เลย เป็นรูปแบบที่ดูแล้วสะดวก ใช้งบประมาณไม่มากนะครับ และก็ คำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยได้เป็นอย่างดีนะครับ ที่สัญลักษณ์คนพิการนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของลิฟต์ไฮดรอลิก สำหรับผู้ที่ใช้วีลแชร์ แล้วก็ผู้ที่มีความจำเป็นนะครับ จะเป็นผู้สูงอายุนะครับ จะเน้นไปที่วีลแชร์ครับ เผื่อขึ้นบันไดไม่ไหวนะครับ ฝั่งนี้ก็จะปิดตายนะครับ เพราะไม่ได้มีทางเชื่อม ฝั่งนี้นะครับจะเป็น เลื่อนสไลด์ได้นะครับ อันนี้แหละครับที่เป็นรูปแบบที่คำนึงถึงความปลอดภัย เวลาที่รถกำลังจะเข้านะครับ หรือยังไม่ใช่เวลาที่รถไฟ ไม่ใช่เวลาที่ทางสถานีรถไฟจะอนุญาตให้ผู้โดยสารเดินผ่านนะครับ ก็จะเลื่อนมาปิดนะครับ รวมถึงตอนที่เวลารถไฟจอดก็จะเลื่อนมาปิดนะครับ เพื่อไม่ให้มีช่องว่าง แต่เมื่อถึงเวลาที่จะให้ผู้โดยสาร เดินเข้าออกจากชานชาลานะครับ ก็จะเลื่อนเปิดแบบนี้ครับ ที่เขียนเป็นสถานะเลื่อนเปิด เวลาที่ รถไฟกำลังเข้านะฮะ ก็คือคอนเซปต์นี้นะครับ ก็จะเป็นสถานะก็คือปกติปิด ก็จะเป็นสถานีกึ่งระบบปิดเลย เมื่อรถไฟใกล้จะเข้านะครับ ถึงเวลาที่ รถไฟกำลังจะมา ก็จะให้ผู้โดยสารนะครับ ก็จะเปิดนะครับให้ผู้โดยสารเดินขึ้นไปบนชานชาลา พอรถกำลังจะเทียบนะครับ ก็จะเลื่อนปิดอีกครั้งนะครับ ให้ผู้โดยสารได้ขึ้นลงให้เรียบร้อย จนเมื่อเราออกไปนะครับ ก็ค่อยเปิด ให้ผู้โดยสารเดินเข้ามานะครับ คอนเซ็ปต์การใช้งานนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นั่นก็ เห็นได้ว่าครับก็จะเป็นกึ่งระบบปิดเลยนะครับ ผู้โดยสารก็จะมี ความปลอดภัยนะครับ ไม่เดินข้ามไปข้ามมาระหว่างรถเข้าออก แล้วก็สะดวกนะครับ เพราะอยู่ตรงกลางเลย เดินลงนิดเดียวก็เข้าสถานีได้ พนักงานในสถานีก็ดูแลทำงานได้อย่างสะดวกนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นลิฟต์ไฮดรอลิกนี่ครับ จะยกขึ้นยกลงนะครับอำนวยความสะดวกให้ คนที่ใช้วีลแชร์ฮะ ผู้โดยสารที่ยังแข็งแรงอยู่นะครับ ก็จะ มีบันได ซึ่งผมมองว่ารูปแบบนี้นะครับ เหมาะสมที่สุดแล้วนะครับสำหรับ สถานีขนาด เล็กนะครับหรือค่อนไปทางขนาดกลาง มีทั้งความสะดวกในการใช้งานแล้วก็มีความปลอดภัย รวมถึงใช้งบประมาณที่ ไม่สูงมากนะครับค่าบำรุงรักษาดูแลก็ไม่มาก ก็มา จะมีแค่ผู้ที่จำเป็นนะครับถึงจะมาใช้ลิฟต์ ผู้โดยสารทั่วไปนะครับเดินขึ้นบันได ไม่กี่ขั้นนะครับ ประมาณ 1 2 3 4 5 แค่ 7-8 ขั้นแค่นั้นเองนะครับ ก็ไม่ได้ ลำบากนะครับ นี่ก็รีวิวนะครับ ทางข้ามชานชาลา ในโครงการทางคู่ครับ สายเหนือ อยากให้ไปใช้กับสายอื่นด้วยนะฮะ โดยเฉพาะสายใต้นะ